ตอส
พี่โกรธแล้ว
แล้วแล้วยังไงน่ะ
ครับพี่
เดี๋ยวพี่รอละ
โอเวอร์เขาใส่สูทดำ
โอ้ย
อ่ะเนี่ยแหละเนี่ยแหละ
เฮ้ยใครโอเวอร์คืออะไร
เนี่ย
อ๋อกำลัง
พี่
จะ
กำลังกำลัง
มืดอ่ะ
มาคุยกับ
กำลัง
พี่ต๊อดเนี่ย
ตอสเรื่องนี้แหละ
จะกำลังจะมาถามกำลังจะมาถามพี่ต๊อดพอดีเลยครับเนี่ยพี่ชาย
เนี่ยพี่คุยพี่มืด
ครับว่าไง
พอด
ตอสี
อ่าพี่พี่พี่ไม่พูดก่อนเลยครับผม
โอ้ ยยังยังไม่ได้เล่าอ่ะโกจะพูดให้ได้
ให้พี่พี่พี่พูดเลยครับ
อ่ะพี่มืดพูดเลยมีอะไร
อ่ะ
ไอเดอร์พี่กระเป๋า
ครับ
ก็คือว่า
สองหกเก้า เนี่ยนะ
พี่จะขึ้นแก๊ง
สองหกเก้า
ที่นี่ในชื่อ
อ่าพี่ไม่ได้เป็นสภาแล้วเหรอ
พี่จะออกจากสภาครับจะออกจากสภา
ออกแล้วมันเข้ากลับไปไม่ได้นะพี่
ครับ
ครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรใช่เหรอ
เออ พี่
ไม่รู้มันไม่น่าได้แล้วป่ะ
แต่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 ก็ไม่ไม่ไม่ได้กลับใช่ไม่ได้ไม่ได้กลับอยู่แล้ว
มันมันดูไม่ดีอ่ะ ถ้าเข้าไปแล้วมันถ้าเข้าไปแล้วแล้วมันเอ้ยถ้าออกมาแล้วแล้วกลับไปเข้าใหม่มันมันจะดูไม่ดีไงพี่
ใช่ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กลับอยู่แล้วไม่ได้กลับอยู่แล้ว
อืมอืม
อืมพี่จะทำ
ทำโอเวอร์เหรอ
ใช่ครับที่นี่
เอาดี
แล้วก็จริงๆจริงๆแล้วก็ จะขอใช้สีดำด้วย
ยัง
ฮัลโหลตอสไอ้ยฮัลโหลราม
ยัง พี่พี่ยังอยู่ข้างอยู่ข้างในใช่ปะ
ได้ไหม
สีดำตอนนี้มันมี
ใช่ครับใช่ใช่
โอเคเดี๋ยวรอข้างนอกรอข้างนอก
แค่สามมันนี่ครับสามแก๊ง
แก๊งไหนบ้างครับ
มีมีมีหญิงล้วนเพราะว่าคนอื่นเขาไม่ไม่ไม่ได้เช่าต่อแล้วอ่ะ
อืม
อืมมันก็เขาก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นกันหมดแล้วก็มีลายลักษณ์แล้วก็มีแก๊งหญิงล้วนแล้วก็ผม
อืม
ใช่ ก็
เข้าใจก็เข้าใจ
อืม สำหรับตัวผมมันมันไม่ติดอะไรพี่ไม่ติดอะไรก็ต้องถามโกด้วยนะเขาก็ใส่เหมือนกัน
สำหรับตัวสำหรับสำหรับตัวผมผมก็ไม่ติดครับพี่ต๊อดผมคุยกับพี่มือแล้วครับ
คุยคุยมาแล้วครับคุยมาแล้วครับ
อืมเป็นแค่สีไง
ผมว่าโอเวอร์มันต้องสีดำเท่านั้นแหละผมว่า
โอ้โหลายลักษณ์ล่ะลายลักษณ์มันก็ไรหัวใจมันก็สีดำนะ
ใช่สีดำ
ลายลักษณ์ต้องสีแดงหัวใจแดง
อืม
มันมันสีดำอยู่แล้วครับแต่ว่ามันก็อยู่มัน
ว่าจะไปใส่สูทขาวแล้วเนี่ย
มาเลยมาเลยมามาตอนแรกกันว่าพี่อยากไปใส่สูทดำ
โอ้ย
ได้แลกกันได้จะแลกไหมล่ะ
นะแต่ถ้าพี่แต่ถ้าพี่ไปใส่สูทขาวก็คือจะมีแค่ขาวมีแค่ดำเดียวนะพี่ไม่ปล่อยให้สองสามดำนะ
โว้ย
โอ้ ยเร็วเร็วเร็
ต้องงี้พี่ต้องงี้ต้องงี้ต้องงี้
ว โอ้ผมเนี่ยฮะถ้าพี่ถ้าพี่เกตมาใส่สีดำผม
แล้วมันมีสอง
ย้ายไปใส่สีแดงดีกว่ามั้ง
แล้วมันเป็นอย่างนี้ได้ไหมพี่แบบดำโอโม่หรือขาวโอโม่ได้ปะ
<laughs>
แล้วโอโม่ขาวเมอโม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่ อืมตอนแรกคุยกับน้องอยู่ว่าจะไปหาใส่สูทขาวไงจะเปลี่ยน
อื
เอาไหมล่ะทักคนละสองเดือน
ม
ในไหนในสภาเหรอ
โอ้
ได้ได้ครับไม่มีปัญหาพี่ไม่มีปัญหา
ได้ได้พี่
คุยกันได้
พี่พี่คุยกับตั้มแล้วตั้มมันก็ว่ามันจะจะลงสูทดำอยู่เหมือนกัน
อ่ะผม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 ก็คุยกับมันแล้วครับตอนแรกเหมือนกัน
อืม แต่ตอนก็ลองคุยเอานะสีดำที่ตอน อยู่ในเครืออันนี้พี่ก็พูดตรงๆเลยว่าพี่น่าจะไม่ได้ให้ใครใส่แน่นอน
อืม
ถ้าแล้วแล้วถ้าไรลักษณ์ขอใส่นี่ได้ได้ไหมครับพี่เกตอันนี้
เดี๋ยวต้องขอไปคุยกับน้องๆกันนะครับอันนั้นอ่ะ
<laughs> อันนี้กี่เดือนสองเดือนเนาะ
ใช่ครับคนละสองเดือนไหมล่ะเอาไหมล่ะ
อืม ได้สองเดือนก็ได้พี่ เดือนสอง
ได้
ตอสพี่พี่ตอสไปไปง่ายอย่างนั้นเลยเหรอพี่ไม่ทิ้งน้องเลยเนาะไปง่ายเลยเนาะพี่เนาะ
เดือน เอาก็มันน้องมันเอาก็อยู่ เอส ดี อยู่อีกเมืองมันมันใส่สูทขาวไงเคยใส่สูทขาวก็เลยอยากเด็ก
อ๋อก็เลยอยากก็เลยก็เลยอยากอยากเปลี่ยน feel ใส่สีขาวบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่ไดมอนด์เฮดตอนที่อยู่แฟมก็ใส่สีดำเหมือนกัน
ใช่ครับ
อืมแต่มันก็ไม่ได้ดำล้วนนะพี่เนาะที่มันก็รู้มาหลวยให้ดำล้วนหน่อยก็ได้มั้งที่จริงอ่ะ
ตอสตอสจำสีเทาเทาเทาดำๆได้ว่าตอส
เนาะเราก็
จำได้มันมีไม่มีใครแลเราเลยนะตอนนั้นอ่ะ
เออเนาะเทาแบบเทาอ่ะแต่ไม่มีดำอ่ะแต่ แต่เขาบอกว่ามันออกดำอ่ะเราก็ต้องไปเปลี่ยนใช่ป่ะตอน
โอ้ยโอ้
อ่ะหลิวหลิวหลิวอุ้ยใครใครทำใครทำพี่เกตแบบเออใครทำพี่เกตแบบนั้นนะพี่โอ้
ยโอ้ยใครไปทำอ่ะ
ไม่รู้ต้อง
ไม่น่ารักเลยอ่ะเนาะ
ต้องถามตอตอนนั้นตอเป็นหัวแก๊งอยู่ใส่สูทเทาอ่ะ
เนาะพี่ตอนเนาะใครทำอ่ะพี่
ไม่ไม่รู้อ่ะ แล้วมันจำด้วยดิ
โอเวอร์ทำหรือเปล่าพี่อันนั้นอ่ะ
โอ้โห
ไม่ใช่ไรลักษณ์มั้งพี่น่าจะเป็นโอเวอร์เนาะตอนนั้นอ่ะ
วันนั้นมีคนมาคุยที่แลนด์ใช่ป่ะตอเสียงคุ้นๆเหมือน
ฮัลโหลครับ
อืม
อยู่ข้างหน้าเลยเนาะ
อันอันนี้อันนี้อะไร
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ใช่
อ๋อพี่มืดแหละพี่มืดตอนนั้นพี่มืดก็อยู่โอเวอร์อะ
เขาก็รอวันนั้นนะทีใครทีมันเนาะ
อะไรนะครับไม่ไม่ไม่ใช่
ถูกไหมพี่
ใช่
ทีใคร
ผม
ครับ
ทีมันเนาะ
ใช่เลย สองเดือนสอง
ผมว่าต้องต้องลอง
อ่าเรื่องเรื่องโอเวอร์คือพี่พี่
เดือนเนาะใช่ป่ะ
ครับ
ได้ได้พี่ได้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 เดี๋ยวพรุ่งนี้หลังหลังคุยนี่เสร็จก็ได้พี่พี่พี่เกตหลังปืนอ่ะ
ได้
ได้ครับหลังคุยปืนเสร็จแล้วกันเนาะ
ใช่ใช่
เฮ้ยอันนี้คุย
โอเค
ก็ก็ก็ถ้าขึ้นขึ้นสีดำก็ก็ไม่ติดใช่ไหมครับ
คุยปืนอะไรกันเหรอครับอันนี้
อ่าส่วนส่วนผมอะผมไม่ติดอะไรก็ต้องถามโกลีเพราะ
ได้ครับขอบขอบคุณมากเลยครับขอบคุณมาก
ผมไม่ติดครับผมคุยกับพี่มืดแล้วพี่พี่
นี่
โอ้ยขอบคุณมาก
พี่ตอนพี่
นี่เขาบอกเขาจะคุยเรื่องสีกับผมเนี่ยเนี่ยคุยกับพี่เกตด้วยเนี่ย
เลยครับลายลักษณ์
เออเนี่ยไม่ต้องบอกว่าต้องบอกพี่มืดต้องคุยกับพี่เกตแล้วเพราะว่าพี่เกตเขาได้มาใช้สีดำแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องคุยกับแกเนี่ย
อืม
โห
เดี๋ยวขอขอใส่สีดำก่อนแล้วกันจะได้คุยให้มันแบบ
อืม ขอใส่แก๊งเดียวใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหย้
โอ ย
อุ้ย
ใส่ได้ใส่ได้แต่มันก็ต้องมีเหนื่อยนิดนึงอะไรเงี้ย
<laughs> วาย
เป็นเป็นจ่ายตังค์ได้ไหมพี่พอดีพี่ตอนเขาก็เก็บตังค์ผมอะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นจ่ายแทนได้ไหมครับพี่เกต จ่ายจ่ายจบเลยครับจ่ายเรื่องเงียบเลยครับมีไหมครับ
เอาดิพี่เอาดิเอาดิเอาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันอีกทีดีกว่า
เดี๋ยวเอาเว้ยโอ้ยอย่างงี้ก็
แต่น่าจะไม่มีปัญหาอยู่แล้วใช่ป่ะโกโกก็แบบเป็นน้องพี่ใช่ป่ะโก
เรา
เออ
ใช่เราคุยกันเราคุยกันง่ายแหละครับพี่เกตถูกปะล่ะเราไม่มีเราไม่มีอะไรแบบ
อืม
<laughs>
ว่าเหลี่ยมกันนะพี่เนาะเราก็คุยกันตรงๆอยู่แล้ว ถูกไหมล่ะพี่
ไม่มีแบบไม่มีคุยปุ๊บยิ้มมองนู่นมองนี่ไม่มีนะ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีครับไม่มีครับไม่มีเราคุยกันตรงๆแมนแมนพี่คุยกันถ้าพี่บอกไม่ให้ใช้ผมก็เปลี่ยนสีพี่แค่นั้นแหละทำไมมันจะไม่ได้อะ
ก็วันนั้นวันนั้นวันนั้นพี่พี่คุยกับโกว่าพี่จะใส่สีดำมาโกบอกงั้นเดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีชมพูให้พี่เลยก็ได้เงี้ยจำได้ปะ
โอ้เราก็จำจำได้ผมจำคำพูดตัวเองได้อยู่แล้วพี่
จริงอ่ะแล้วถ้าสมมติพี่ใส่สีดำโกจะใส่สีชมพูจริงอ่ะ
มันก็ต้องถามพี่ไงว่าพี่อยากให้น้องใส่สีดำด้วยได้ไหมถ้ามันแบบมีการประนีประนอมคุยกันว่าจะเป็นจ่ายตังค์หรือว่าอะไรอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะที่ผมที่ผมพอจะให้พี่ได้มันก็ค่อยว่ากันไงถูกปะล่ะ
โอ้ยยังหรอก สีดำนู่นนู่นน่าจะอยู่นู่นอยู่ตอนนี้ตอนเขาเป็นแม่สีอยู่เดี๋ยวรอให้พี่ใส่ได้สีดำก่อนดีกว่าค่อยว่ากัน
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับแต่ไงมันก็มีพี่
เนาะ
โหลโหลวัยรุ่นทำอะไรกันอะโหลโหล
มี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 
นี่ไง
วัยรุ่น
มีพี่มืดนะว้
นี่ไง
โอ้โห
<laughs> รุ่นใหญ่
เว้ยตัว
า
มารุ่นใหญ่มา
นี้มาแล้วด้วย
โอ้มาแล้ว
ว้าย
มีแสงมันมาแล้วด้วยถ้ามีแสงที่ไหนมันมีมามีมันอะมัน้ไปไหนวะ
อู
เนี่ย
ก็แต่
โน่นโน่นโน่นโยโยตรงเออน่ะตรงที่หมัดอะพี่
ไม่พี่เกตแต่พี่เกตถ้าพี่เกตมาสีดำพี่พี่มืดเขาก็เพิ่งมาไงพี่ถูกเวลามัน ถ้าพี่เกตให้พี่มืดถ้าถ้าพี่เกตให้ให้พี่มืดมันต้องมันก็ต้องให้ผมด้วยผมกับน้องพี่ถูกปะล่ะ
จริงครับพี่ก็
ผมไหนตั้มไหนตั้มตั้มนี่ไงแม่สีถามตั้มต้องต้องคุยกับคนในแก๊งอะเรื่องสีพี่ยังไม่รู้เลย
ไอ
แต่ถ้าพี่ใส่สีดำมันก็ อย่างว่าจริงปะล่ะถ้าสมมติสีดำพี่ใส่ไปแล้วสีดำมันไปทำมีลงมีเรื่องมาเสียหายพี่รับผิดชอบเยอะอีกจริงไหมล่ะเสียหายอีกเมื่อกี้พี่ยังโดนด่าอยู่เลย
นี่ไม่รู้เหมือนกันพี่ผม ผมไม่ได้แม่สีอะไรพี่ผมก็เลยให้คำให้อะไรให้คำตอบอะไรไม่ได้พี่
อ่าใช่แล้วรอให้พี่เป็นไอ้นี่ก่อนให้พี่ใส่สีดำแล้วค่อยว่ากันดีกว่าเนาะ
อ่ะได้ครับพี่ถึงเวลานั้นนั่งค่อยว่ากันนะพี่เนาะ
เนาะเนาะตอนนี้พี่ใส่สีขาวอยู่ใช่ครับ
แต่แต่ถ้าใส่สีดำเมื่อไหร่ผมผมว่าได้ใช่ไหมพี่
แต่แต่ก็แต่ก็ต้องถามน้องตั้มนะน้อง น้องตั้มน้องน้องตั้มอยู่หรือเปล่าพี่ตรงเนี้ยเหมือนกี้เหมือนได้ยินเสียงเลย
นั่นน่ะนั่นน่ะครับอยู่นั่นนะครับ
โอ้ครับพี่เกต
โหลครับน้องตั้ม
ครับว่าไงอเล็ก
พี่พี่เกต
น้องน้องตั้มครับ
ว่าว่าไงครับว่าไงครับพี่โกครับว่าไงครับ
อันนี้มาไม่หมด จะ ขอโทษเรื่องวันนี้พี่เผื่อมันมี
น้องตั้มเห็นพี่เกตเห็นเขาบอกมี
โอ้ยไม่มีอะไร
อะไรพี่
แผนบอกจะไปใช้สีดำอันนี้เรื่องจริงหรือเปล่าน้อง
ไม่มีอะไรเดี๋ยวว่ากันน้องอย่าซีเรียสอย่า
ใช่ขอ
ชาย
ซีเรียส
ขอโทษทำให้ยุ่งด้วยครับพี่เกตพี่ครับ
ครับ
พี่เกต
ครับว่าไงตั้ม
เราจะไปใช้สีดำเหรอพี่ชาย
ใช่ เอาตั้มเป็นคน
ไปอย่าเลยพี่ให้แก๊งอื่นเขามีนี่ดีกว่ามีทางของเขาดีกว่า
อืม
เห็นหลายหลายหลายแก๊งนะพี่ใส่สีดำ
ก็สองเดือนไงตอน
พวกแก๊งแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร
ตอนบอกตอนบอกอยากใส่สีขาว
tier silver อะพี่
ตอนเขาบอกเขาอยากใส่สีขาวพี่ก็เลยถ้าใส่สีขาวพี่อยากไปใส่สีดำใช่สักสองเดือนประมาณนั้น
โอ้ แลกกันใส่อย่างงี้ใช่ปะ
แต่ถ้าสีดำสีขาวพี่ใส่ก็ สีดำใส่เราก็ต้องมีแค่ประมาณแก๊งเดียวใช่ปะล่ะแต่ถ้าใครจะใส่คู่ได้ก็ต้องมีแบบข้อต่อรองนิดหน่อยแค่นั้นเองแต่เรื่องข้อต่อรองเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีก็ได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วถ้าโกรธจะใส่อะจริงไหมล่ะตั้ม
ถูก
จริงครับพี่ชายจริงครับ
ผมก็ไม่ได้ติดครับถ้าคุยถ้าเราคุยกันลงตัวเนาะน้องตั้มเนาะเราพี่ก็
ครับ
กันเองง่ายๆอยู่แล้วเราก็รู้จักกันอยู่แล้วถือว่าน้องชาย
ไม่คิดอะไรเยอะน้องพี่
ไม่คิดอะไรเยอะไม่คิดเลยน้องชายก็ถ้าน้องชายแบบว่าอารมณ์มารวยพี่แบบว่าเออพอจะแบบทรงทรงส่งแบบส่งทรงส่ง
โอเค
เออไม่ติด
สวยให้น้องชายอะไรอย่างเงี้ยได้ใส่สีดำกับตั้มพี่ก็โอเคพี่ก็ดีใจ
ตั้มรู้ไหมพี่มืดเขามาทำ OVER นะ
อืม
น่ะ
เอาดีๆครับพี่พี่
อันนี้ตั้มรู้ไหมเนี่ยเนาะ
ใช่
โอ้โหเพิ่งรู้
น่ะ
ครับ
ตะกี้เลย
น่ะน่ะจะทำ
เนี่ย
ฮะ
โอเวอร์แล้วแล้ว
อืมป่าตอแหลเนาะ
แล้ว
แล้ว
ตั้มเพิ่งรู้เลยเหรอ
เนี่ยตั้ม
ได้ตั้ม
ใช่ผมเพิ่งรู้เนี่ยแหละพี่เกดเล่าให้ฟังเนี่ย
เนี่ยเนาะ เนี่ยน้องชายตั้มฟังพี่หน่อยเนี่ยสุดท้ายถ้าเนี่ยพี่ก็ใส่สีดำพี่มืดก็ใส่สีดำเนาะถ้าอารมณ์มารวยพี่มืดแบบพี่มันก็น่าน้อยใจเนาะถ้าแบบ
เออผมว่าถ้า
เพื่อนเพื่อน
จะมาคุยกับ
มานี่ก่อน
งั้นน่ะ
พี่แก๊งเดียวอะไรอย่างเงี้ย
ให้พี่ต๊อดคุมก็ได้พี่ต๊อด
ครับ
ไปตอนนี้ได้เวลีฟรีไหมแป๊บนึง
พี่ต๊อด
ขอ
ไปไหนไปไหนจะไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับอ่าจะเปิดไอ้มีเมืองอีกเมืองนึงไงหมัด บ็อกซิ่งอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่ามันเลื้อนไม่ได้เป็น roleplay อ่ะ roleplay หมัดไง ประเทศ
ล็อกซิ่งแบบว่า roleplay เลยนะ
ใช่ครับไอ้พวกแบบต่อยอ่ะ
แบบหมัดฟงหมัดไฟอะไรอย่างงี้ปะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
เชี่ยเรียกอย่างนี้พี่ตอนก็แบบก็เฟี้ยวสุดเลยเลยพี่พี่ต่อยเก่งสุดไหมเหรอพี่ได้ข่าวอะ
สมัยหนึ่งน้องตอนนี้กระดูกคนละเบอร์แล้ว
สมัยนี้อ่ะอ่ะ โอ้โหมันคนมันเคยเคยอะพี่มันก็เป็นอยู่แหละถูกปะล่ะพี่ตอน
ใช่ใช่อะไรนะเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วครับตาม
มึงคุยต่อเลย
ถึงไหนแล้วอะ
เอาจริงอ่ะเพื่อนกูอยากเห็นมึงใส่สีขาวด้วยกูเคยเห็นสมัยก่อนอ่ะตอนตอนที่มึงยังเลื้อนๆอ่ะ
เออ
โห
โอ้โ
มึงทำตัวเลื้อนๆอ่ะกูเห็น
อะ
ห
มึงเคยมึงเคยใส่อยู่ สีนั้นอ่ะดูในยูทูบอ่ะ
แล้วก็ลงวุ้นแล้วก็เอาหน้าตัวเองตอนแบบหนุ่มๆมาใส่ชุด
นี่ไง อ่าแล้วใครเป็นคน
ใช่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 
ด้านหลังอะ
ทำอ่ะใครเป็นคนทำกูบอกตั้มทำสูตรให้หน่อยมึงรู้ป่ะมันใส่สูตรเลยมันใส่สูตรเนี่ยเหมือนในเนี้ยที่เป็นอย่างเงี้ยกูบอกว่าเอาเอาเหมือนปลาคาร์ฟเลยอ่ะ
ก็อันนั้นมันเป็นพวก ลายนี่ไงพวก
เอาลายไฟมาให้กูไอ้เหี้ย
น้ำเงินแดงไง
แต่ก็น่าเสียดายนะพี่มืดเนาะ
ก็นั่นแหละก็ ก็ใส่ก็ก็ถามก็ถ้าผมเปลี่ยนไปแล้วก็เนี่ยน่ะให้พี่เกตดูแลแทนไงสองเดือน
แล้วทำไมพี่ตอนไม่อยู่สีดำล่ะครับ
ก็สลับกันใส่คนละสองเดือนไง
พี่จะได้คุมพี่ๆไงทั้งพี่มืดทั้งพี่โกไง
โอ้ย
โอ้โหไม่ก็พี่
ถูกไหมล่ะ
พี่ต่อพี่พี่พี่ต่อพี่ต่อพี่พี่ต่อผมถามหน่อยพอดีผมก็แบบถ้าผมมีแผนแบบอยากลองใส่สีขาวบ้างพร้อมพี่อะไรเงี้ยผมไปแบบใส่กับพี่อย่างนี้มันได้ไหมอะพี่ผมไม่เคยใส่สีขาวเลยเกิดมาชีวิตอะพี่
อยากใส่สีขาว หืม อืม ได้ได้ครับได้ไหมพี่เกต
ฮะไม่รู้สิพี่
เอาถ้าสลับกันใส่สองเดือนไง
พี่เกดเขาเป็น ใช่พี่เกดเขาเป็นเขาก็เป็นแม่สีสีดำเลยตอนนั้นถูกปะล่ะผมก็ย้ายไปให้สีขาว
ก็ก็ถ้าก็ย้าย
อืม
อะไรเงี้ย
ตามตามตอสไปก็ย้ายไปได้แต่ถ้าพี่ย้ายกลับไปเขาก็ต้องย้ายกลับตามตอสเหมือนเดิมก็แล้วแต่เขาพี่
ไม่ได้ติดครับพี่งั้นก็แบบลองแค่ลองอยากลองอยากลองใช้ดูเฉยครับพี่เกดพี่
อันนี้พูดออกมาในนี่นี่นี่อันนี้ย้ายนี่ก็ทำไมเนี่ยน้องแต่ไรแล้วมันเป็นสีดำไม่ใช่เหรอ
ไอ้สีดำพี่แต่ว่าถ้า
อย่า เหมือน
อะไรที่เรามัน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 ใส่ไม่ได้พี่
พี่เกตก็อยากใส่คู่กับโกหรือเปล่า
ไม่รู้ถามพี่เกดด
ตอนตอนเคยเห็นเคยเห็นู งูป่ะหัวงูพอโยกไปไหน
<laughs>
หางก็โยกไปนั่น
อุ้ยหมายถึงอะไรอะครับพี่
อ่ารู้รู้มืออันนี้เขาเคยคุยกันนะพี่เนาะ
ใช่ใช่แม่งูเอ๋ยอ่ะ
อ๋อ
อืม
อ่ะกินน้ำบ่อไหนอ่ะโกจะตามไปกินบ่อนั้น
แล้วพี่มือจะตามมาด้วยไหมเนี่ยสีขาวเนี่ย
<laughs> โอ้ยไม่รู้ถามพี่พี่
โอ๊ย ไม่ตามครับไม่ตาม
โอเวอร์โอเวอร์โอเวอร์เขาสีดำอยู่แล้วพี่
โอ้ไม่ตามไม่ตามไม่ไม่ตามก็จ่ายหน่อยนะเขาบอก
อืมก็ต้องหนักหน่อยไม่ครับเห็นพี่พี่เกตบอกเหมือนจะเหมือนจะไม่ให้จ่ายเลยเหมือนต้องแบบต้องรู้
ไม่ไม่แต่
จ่ายจ่ายจ่ายได้ไหมครับพี่จ่ายได้ไหม
ของอะไรเงี้ยรู้มืออะไรเงี้ย
ไม่แต่เมื่อกี้เนี้ยตอนเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เขาบอกอยู่ว่าลายลักษณ์มันต้องเป็นสีดำจริงว่าตอน
ตอนตอนเอาง่ายๆเฮ้ยแต่